ครั้งที่เรามาเจอกันนะคะเตก็จะมีความรู้การเงินการลงทุนมาฝากทุกคนค่ะวันนี้ก็เช่นกันค่ะ แต่ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือเพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Techini ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครดูจากช่องทางอื่น ฝาก subscribe ฝาก follow กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เตจะมาเล่าเกี่ยวกับข้อมูลการรายงานของปีที่แล้วนะคะ ที่นี่เขาจะมีหน่วยงานที่เรียกว่า UBS Global Wealth Report นะคะ ของปี 2024 ก็คือปีล่าสุดเลยคือปีนี้เขารายงานรวบรวมข้อมูลของปี 2023 ก็คือเปรียบเทียบประเทศที่โตเร็วที่สุด 3 ประเทศนะคะ 3 อันดับ ตั้งแต่ 2000 ถึงปี 2010 นะคะ ประมาณสัก 10 ปีเนาะก็ประเทศหนึ่งที่ 1 นะคะ ที่โตเร็วที่สุดคือกาตาร์ค่ะ โต 24%รองลงมาเบอร์ 2 คือรัสเซียนะคะ โต 20%รองต่อมาเบอร์สุดท้ายนะคะ เบอร์ 3 ที่เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็คืออินเดียค่ะ โตขึ้น 14%นะคะ และต่อมาก็เปรียบเทียบหลังจากปี 2010 ถึง 2023 นะคะ กาตาร์โตขึ้น 8%ค่ะ รัสเซียโตขึ้น 4%ค่ะ และอินเดียโตขึ้น 7%ถ้าเราเทียบหลัง 2010 ถึง 2023 นะคะ อินเดียเป็นผู้นำในการเติบโตเร็วที่สุด เพราะตั้งแต่ 2012 อินเดียเป็นประเทศที่โตเร็วมากค่ะ เพราะว่าด้วยประชากรมากที่สุด แล้วด้วยหลาย ๆ เรื่องของคนอินเดียเนาะทำให้ตอนนี้อินเดียเป็นประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดแทนจีนนะคะ ที่เรามองก่อนหน้านี้จีนประชากรมากที่สุด แล้วก็โตเร็วที่สุด แต่ปัจจุบันอินเดียประชากรมากที่สุด และโตเร็วที่สุดค่ะ ต่อมานะคะก็มีข้อมูลให้ดูว่าหลังจากที่เราเกิดโควิดเศรษฐกิจพังนะคะ มีการเกิดใหม่ของการเติบโตของความมั่งคั่งนะคะ ปี 2022อะค่ะ ลดลงประมาณ 3%นะคะ แต่พอปี 2023 ค่ะ บวกขึ้นถึง 4.2%นะคะ ในการเติบโตของความมั่งคั่ง เพราะว่าสินทรัพย์ก่อนหน้านี้เนาะปี 2022 ก็คือช่วงเกิดสงครามก็เกิดเงินเฟ้อ แต่พอปี 2023 ก็เริ่มสภาวะเรื่องเงินเฟ้อดีขึ้นเนาะเรื่องหลาย ๆ เรื่องก็เริ่มจบโควิด ก็เลยทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นกลับมา ระดับโลกเนี่ยประมาณ 4.2%ก็ถือว่าเยอะมาก ๆ เลย ต่อมานะคะดูเกี่ยวกับประเทศที่มีเศรษฐีเกิดขึ้นเยอะขึ้น ตอนช่วงปี 2023 แล้วก็ 2028 นะคะ ที่เขาประเมินไว้อนาคตเลยมา 3 อันดับนะคะ ที่จะเกิดเศรษฐีเกิดขึ้นเยอะมาก ๆ ประเทศแรกนะคะก็คือไต้หวันเนาะประมาณ 47%ค่ะ แล้วก็ตุรกี 43%ค่ะ แล้วก็คาซัคสถานค่ะ 37%นะคะทำไมไต้หวันถึงโตขึ้นถึง 47%ก็อย่างที่เรารู้เนาะไต้หวันเป็นประเทศที่เก่งมากเรื่องเซมิคอนดักเตอร์รวมถึงผู้บริหาร NVIDIA ก็เป็นคนไต้หวันใช่ไหมคะไต้หวันเขาเลยโดดเด่นมาก เรื่องการแสดงความมั่งคั่ง เรื่องรายงานความมั่งคั่งของปีนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวการเติบโตของความมั่งคั่งของปี 2023 ในระดับทวีปหรือว่าภูมิภาคนะคะ โตมากที่สุด 3 อันดับนะคะ อันดับแรกก็คือเอเชียแปซิฟิกประมาณ 4.4%นะคะ ก็คือรวมไทยแลนด์ด้วยเนาะ อเมริกา 3.6%ค่ะ ทวีปอเมริกาเหนือ และ EMEA ก็คือรวมยุโรปตะวันออกกลางนะคะ แล้วก็รวมถึงแอฟริกาโตขึ้น 4.8%นั่นหมายความว่ายุโรปก็ยังโตอยู่เนาะ ตะวันออกกลางก็ยังปังอยู่ แอฟริกาก็ประชากรเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะทำให้ตอนนี้เขามองทวีป 3 ทวีปนี้เนาะที่เขารวมกันที่เรียกว่า EMEA ก็เป็นทวีปที่มีความมั่งคั่งเติบโตเยอะสุด มากๆ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนด้วยอะค่ะ เพราะว่าเอเชียมีผลกระทบ เพราะว่าเป็นที่รับจ้างผลิตเนาะช่วงปี 2022 ตั้งแต่ 20 21 22 ก็จะมีปัญหาตลอดในเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อโควิดหรือการขนส่งต้นทุนเพิ่มขึ้นราคาน้ำมันอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะทำให้เอเชียไม่ได้โตสูง ๆ เหมือนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ ก็เลยทำให้ทวีป EMEA แซงไปโตเร็วที่สุดของปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ คนที่เป็น generation ที่เรียกว่า Millennium นะคะ ที่เป็นเริ่มจะเป็นผู้ใหญ่อายุประมาณ 27 ถึงประมาณ 43 ปีนะคะ หรือว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่า Gen Y มีการเติบโตมากที่สุดที่การกลายเป็น millionaire นะ หรือว่าเศรษฐี คือระดับโลกอะ 1.5%เนาะทั้งโลก แต่ที่สหรัฐอเมริกานะที่เดียวก็ถึง 38%เลย ก็อย่างที่เรารู้เนาะอเมริกาเขาเป็นผู้นำในทุกเรื่อง ตลาดทุนอยู่ที่นั่น หุ้น tech อะไรสารพัดอยู่ที่นั่นหมดเลย ก็เลยอาจจะทำให้เกิดเศรษฐีเยอะขึ้นใน Gen Millennium นะคะ และต่อมา Baby Boom ส่งต่อความมั่งคั่งให้ Millennium นะคะ ก็คือเป็นคนรุ่นใหม่เนาะ Baby Boom ก็คือคนวัยเกษียณหรือว่า ส่งต่อให้ลูกหลานอย่างเงี้ยเนาะ Asset Transfer โดยรวมอะค่ะที่เขาจะส่งต่อความมั่งคั่งให้ก็คือ 84 ล้านล้าน US ดอลลาร์นะคะ ที่มีการส่งต่อความมั่งคั่งให้ Gen Millennium หรือคนรุ่นใหม่นะคะ จบไปแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะที่ มีข้อมูลที่เตเอามาเล่าเกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งที่เขาส่งต่อความมั่งคั่งการเติบโตของแต่ละภูมิภาคแต่ละทวีปรวมถึงแต่ละ generation ที่มันเปลี่ยนไป ถ้าใครได้ประโยชน์จากรอบนี้นะ แล้วมีข้อมูลหรือฟังข้อมูลความอันนี้ครั้งแรกคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ให้กำลังใจเตได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้าชอบความรู้การเงินการลงทุนช่องนี้ให้ความรู้คุณที่เป็นครั้งแรกและว่าจะเอาข้อมูลจากต่างประเทศ เอาข้อมูลจากสวิตเซอร์แลนด์และหลาย ๆ ประเทศที่เป็นประโยชน์กับคุณกดติดตามมาได้เลยเตเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะในช่วงโควิดที่มีความมั่งคั่งมากขึ้นจากเรื่องการลงทุน ทวีปที่คุณเห็น ที่มีการเติบโตมากขึ้นก็คือ EMEA ก็คือเป็นทวีปที่ ส่วนใหญ่ก็ลงทุนนะทางยุโรป ตะวันออกกลางเนาะและแอฟริกาก็กำลังจะโตเพราะแอฟริกาเองก็เป็นทวีปที่เติบโตเรื่องคริปโตเยอะมากนะคะถ้าใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องการเงินการลงทุนก็เป็นอีกความรู้หนึ่งที่สำคัญมากสำหรับคุณนะคะ ถ้าใครสนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมรับรองช่วยให้คุณชีวิตดีขึ้นแน่นอนเพราะเตเองก็เปลี่ยนชีวิตจากการลงทุนตอนนี้เตยังอยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่นะคะแต่การที่เตสามารถมีเวลาเยอะแยะมาเที่ยวยุโรปทีแบบ3เดือน ปีหนึ่งมาเที่ยวหลายรอบ ก็เพราะว่าเตเป็นนักลงทุนเนาะไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องเวลา แล้วก็เตมีอาชีพทำหลายอาชีพค่ะ แล้วก็รวมถึงอาชีพในการลงทุนด้วย ถ้าใครอยากสะดวกสบายอยากจะมีความมั่งคั่ง และไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ก็ศึกษาเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนช่วยคุณได้ค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แต่อยู่ที่นี่อีกเกือบ2เดือนก็ยังมีความรู้ส่งตรงจากสวิตเซอร์แลนด์ให้คุณเรื่อยๆนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย